อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปในหน้าที่ เจ็ดสิบสาม แล้วอ่านตามคุณครูนะคะ บทที่ ยี่สิบแปด วิธีการอ่านพยัญชนะภาษาอาหรับ ที่ประสมกับสระกัสรอ สระกัสรอนะคะนักเรียน อ่านักเรียนดูในช่องตารางนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วอ่านตามคุณครูนะคะ บากัสรอ บี ตากัสรอ ตี ฟากัสรอ ซี จิมกัสรอ จี ฮากัสรอ ฮี ตัวอย่างนะคะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาอ่านกันทั้งหมดห้าไม้บรรทัดนะคะ อ่านนักเรียนเตรียมพร้อมนะคะ อ่านตามคุณครูเลยนะคะ ฮากัสรอ ฮี คอกัสรอ คี ดาลกัสรอ ดี ซานกัสรอ ซี รอกัสรอ รี ไซกัสรอ ซี ซีนกัสรอ ซี ชีนกัสรอ ชี ซอดกัสรอ ซี ดอดกัสรอ ดี ตอกัสรอ ตี ซอกัสรอ ซี อีนกัสรอ อี กอยกัสรอ กี ฟากัสรอ ฟี กอฟกัสรอ กี กาฟกัสรอ กี ลามกัสรอ ลี มีมกัสรอ มี นูนกัสรอ นี วาวกัสรอ วี ฮากัสรอ ฮี ยากัสรอ ยี อ่ะให้นักเรียนนะคะ อ่านทบทวนกับผู้ปกครองที่บ้านบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ